คอนเทนต์นี้นะครับครูหนุ่มก็จะพามาเล่นเกมเททริสนะครับ เริ่มจากเราเข้าไป Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่านะครับสระเอมาแล้วทอทหารนะครับ มันจะพิมพ์ว่า Tetris นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ มันจะพิมพ์ว่า Tetris นะครับ แล้วเข้าไปอันนี้นะครับ อันมีโมเดลเกมนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าเมื่อกี้ที่ผมเปิด เราก็จะไปกดสตาร์ทเล่นนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราจะเล่นได้กี่คะแนนนะครับ ทีนี้ก็นานเลยแหละครับ ฟังเพลงเบาๆไปด้วย อันนี้มาซ้ายนะครับ ลูกศรซ้าย ถ้าลูกศรบนนี่เปลี่ยนล่างนะครับ หมุนกลับนะครับ ถ้าลูกศรลงนี่ลงมานะครับ ถ้าลูกศรซ้ายเนี่ยก็มาทางซ้ายนะครับ ผมจะเอาแค่3ตัวแล้วกัน เพื่อนๆคงจะเล่นเป็นอยู่นะครับ ไม่มีอะไรก็ลงมา อันนี้เอานอนนะครับ พลิกนอน พลิกนอน สนุกกันในเททริสนะครับ กดผมคิดเซนปิงปอง ดีครับ